ฮอดแสวงหาเพื่อให้เห็นเพื่อให้เป็นซะด้วยซ้ำไปเด้ ตะกี้ เพื่อให้เห็นเพื่อให้เป็น ฝึกเพื่อให้เห็น หลงอยู่ในองค์กสิณพอแห้งแล้วฝึกเพื่อให้เห็นฝึกเพื่อให้เป็นนะมันไม่ธรรมดาเด้ตัณหามันล่อเอาความอยากเจ้าของ คือเกิดจากการได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ศึกษามาเพิ่นว่าเห็นนั่นเป็นนี่จังซั่นจังซี่นะเกิดความอยากได้อยากเห็นอยากเป็นมาบ่ธรรมดาเด้ เฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดมาเบิดทุกแบบเลย ฝึกมาเบิดทุกแบบ เขาเจ้า สอนแสดงธรรมมาแนวใดก็สร้าง ฟังไว้ แต่ว่าบ่เชื่อจักบ่ ถ้าว่าบ่เชื่อคือบ่ไปคือไปฝึกเอา มันมีเนื้อในกว่านั้นเด้แต่ว่าบ่เชื่อคือไปฝึกไปพิสูจน์เข้าใจบ่ล่ะ กูบ่เชื่อดอกว่ามันสิเป็นไปได้แต่ว่าหังไปจักว่าล่ะ นี่ละ50 50เข้าใจบ่ เอ้าลองเฮ็ดเบิ่งเว้ยนี่ ลองพิสูจน์เบิ่งนั่นน่ะก็ไป นั่นแหละจังซั่น บ่ได้ทันดอกหลวงปู่เสง แต่ว่าทันหลวงปู่พุธอยู่ พุทโธทีปังกโลโลกะทีปังอากาสะกายังวิโสทะยินี่เปิดโลก ตั้งแต่มันเป็นกุศโลบายร่วมจิตให้เฮาจิตเป็นจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในคำบริกรรมซื่อๆเด้ มันเปิดจริงๆมันเปิดบ่ได้ดอก เฮาก็ไปทดลองเฮาก็เข้าใจว่าเปิดได้เด้แต่กี้เปิดโลกว่ะ และไปลองเบิ่งเฮ็ดว่าไปว่ามาเอามันเป็นวิธีร่วมจิตแต่ว่าหลักเป็นปีพุ่นเด้บ่แม่นง่ายๆเด้ บ่แม่นเฮ็ดคราวเดียวแล้วสิสรุปเอาเด้ทดสอบทดลองเจ้าของเองอยู่ปี2ปีพุ่นเด้แนวมื้อนี้ นั่นแหละ ได้นำนั่นแหละ วิธีแนวทางหลวงปู่พุธ มาเฮ็ดลองเบิ่ง บาดบริกรรมกับว่านามพัทธะอยู่เนี่ยแน่ก็ไปตรงกันกับปู่ฤาษีบัดนี้ ไปตรงกันกับปู่โตะอีกเด้บัดนี้นะ นั่นว่าเฮ็ดเบิดซุแนวเฮ็ดเพื่อหยังอยากเห็นเข้าใจบ่ล่ะ อยากเห็นเนี่ยเห็นบ่ความอยากมันขวางมันบ่ได้รู้โตได้ตอนนั้นมันหลง ก็เห็นได้อีหลีก็เป็นไปแบบนั้นอีหลีนะ แต่ว่าบ่อาจสามารถละอารมณ์ได้นี่เป็นเรื่องของส่วนตัวดอกของผู้อื่นมันบ่รู้เฮาบ่รู้ดอกเขาเจ้าอาจสิละของเขาเจ้าได้แต่ว่าเฮานั่นละบ่ได้ อารมณ์อยากเห็นอารมณ์อยากเป็น อยากให้คนมาเคารพนับถือเจ้าของจักว่าล่ะอยากคนมาศรัทธาเจ้าของอยากแสดงฤทธิ์แสดงเดชอยากอ้างว่าเจ้าของฮู้นั่นเห็นนี่จักว่าล่ะ แม้แต่ทั้งเขาสิเว้าอีหยังขึ้นนี่เว้าลัดเขาไว้เลยล่ะเบิ่งดูมันอวดดีจักว่าล่ะ อวดดีเด้นั่น แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าเจ้าของน่ะเลวเข้าใจว่าล่ะบ่ได้ฮู้จักความเลวเจ้าของเด้ กำลังหลงกำลังยึดอยู่หยังนี่ ยึดหยังนี่อัตตาตัวตนเต็มๆเด้นี่ อัตตาตัวตนที่ลุ่มลึกออกไปเลยเด้นี่ แต่เขาบ่เชื่อเด้ สูนขึ้นเลย เนี่ย มันนี่ เห็นบ่เนี่ย ถ้าเขาบ่เชื่อนี่ ลองเบิ่งเด้อ มึงบ่เชื่อกู หุ่นตาตึงขึ้นเป็นผีล่ะ เป็นยักษ์ เป็นเปรต เป็นอสุรกายล่ะ เป็นเดรัจฉานรวมอยู่ในโตผู้เดียวนี่แหละ ลองเบิ่งเด้อ มึงบ่เชื่อกู ว่ะ ด่าเขาพร้อม โอ้ย พวกบาปเอ้ย ว่ะ แต่ของกำลังจมอยู่ในหั่นเด้ นี่ความรู้สึกนี่มันบ่รู้โต เห็นบ่ล่ะ แต่ของกำลังจมอยู่นี่ พวกบาป พวกเลวว่ะ ผู้นี้มันธรรมดา เจ้าของนะ หันสารเลวยิ่งกว่านั้น คือเลวสารพัด คือสารพัดช่าง อันนี้สารเลว <laughs> จักว่าล่ะ มันละอารมณ์บ่เป็น นั่นแหละ เฮ็ดไปเบิ่งพิสูจน์อันหลายอะไรอย่างก็ มันก็เป็นตามนั่นแหละ ก็เห็นตามนั่นแหละ นั่นแหละ ฝึกไปเบิดทุกรูปทุกแบบ เฮ็ดไป บัดนี้พ่อใหญ่บัวว่า ถ้ามึงออกไปคิดอยู่หั่น มึงสิฮู้จักแม่มึงหยังว่าซั่น เขาบ่ฮู้จักหยังเด้ว่าซั่น หังหนักกว่าเก่ามันหยังบุบาดนี้ มึงฮู้เขามาแค่ในลมมันเท่านี้หนึ่ง เพิ่นว่า มึงก็หามาคักแล้วตัว กูบ่เห็นว่านั่นแหละนี่ มึงก็ไปหาเบิ่งดากเขาอยู่คือเก่าอยู่แน่ มันแม่นความเพิ่นเด้ว่า มันสารภาพเด้ รู้จักบ่ มึงก็ยังมักอีนั่นอีนี่อยู่ เอาแม่งเบิดเลย มันสารภาพ เข้าใจบ่ เจ้าของเองฮู้ในเจ้าของเด้ มันตั๋วเจ้าของบ่ได้เด้ นั่นแหละ มันยังไปมักผู้นั้น ไปมักผู้นี้ ถ้าเขาด่ามาก็สูนใส่เขา ถ้าเขาย้องมาก็ดีใจขึ้น แนวเขาบ่รู้ก็เว้าให้เขาฟัง มันธรรมดาเด้ นี่อารมณ์เห็นบ่ พอใจเลยบ่พอใจ สุดท้ายว่า เฮ็ดอยู่ในแค่ลมหายใจนี่ กับเอาหม่องหนึ่งเป็นเครื่องอยู่นั่นน่ะ แน่ อย่าออกจากลมแหม เท่านี้หนึ่งแหม บาดเพิ่นสิว่าแหม เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็แม่นของเพิ่นเบิด นั่นแหละ ตะกี้บ้าจักว่าล่ะ โอ้ กว่าพวกนี้อีก ทั้งกว่าพวกนี้อีกเด้อ อันพวกเป็นบ้าอยู่เด้อ <laughs> พวกหลงนิมิตอันจั่งซั้น ของเฮามันบ่แม่นนิมิตแบบนั่งหลับตาไปฝันเห็นดี มันเวินๆ ลงมาอีหลีนี่เด้ แต่ว่าพระพุทธเจ้าพุ้น บักใหญ่ลงมาเลยนี่ สูง 18 ศอกพุ้นน่ะ ธรรมดาบ่ คุยกันเลย พระเจ้าข้าคือกันพุ้นล่ะ <laughs> ธรรมดาบ่ แสดงธรรมไปแสดงธรรมมา มันก็ออกนอกแนวตัว มันธรรมดาเด้ พระพุทธเจ้านั่นแหละ พุทธเจ้านิมิต จักว่า เป็นคือคนนี่เด้ คนเฮาดีๆ คือกันนี่แหละ แต่สูงใหญ่ มีฉัพพรรณรังสีพร้อมเด้ ธรรมดาบ่ ถ้าไปมามันก็ทะแม่งทะแม่งแนวใดล่ะ แต่ว่านี่บ่แม่นแค่เห็นครั้งเดียว เห็นเป็นพันๆ เป็นหมื่นๆ อันที่ว่าเห็นเป็นมานี่นะ เลยเอิ้นว่า จักสิว่าเห็นอยู่ตลอดก็ได้ เห็นอยู่ตลอดก็ว่าได้ พังเทื่อก็ย่างหลีกเขา ฮู้จักบ่ล่ะ หลีกเทวดา หลีกเขาเด้ ตั้งแต่ผีบ้าอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ บ่มีผู้ใดเห็นนำเฮา เขาย่าง เอาไปเอามามันหลายเขาแล้ว จักกูสิหลีกไปไสเด้บัดนี้ เนี่ย เพราะว่ามันออกไปคิด จักบ่ ก็เลยสำรวมเข้ามาแค่ลมหายใจ และหลายๆอย่างฝึกไปเรื่อยๆ เฮาก็สิเป็นของเฮาเองนั่นแหละ หลีกย่างมาจั่งซี้ก็หลายขึ้นหลายขึ้น มันหลบบ่ไหว หลีกบ่ไหวนะ ก็เลยใช้วิธีสังเกตในตัวเองหลายอย่างนะ ที่ไหนใดเฮาออกไปคิด อยากรู้อยากเห็น มันก็เห็นไปตามที่เจ้าของคิด จักบ่ จิตตสังขารเด้อ เฮาคิดไว้แต่ปีที่แล้วพุ้นก็ซ่างเด้ บาดมันได้ในระดับหนึ่งของมัน มันก็เป็นขึ้นมาเอง มันบ่เป็นความจริง มันเป็นความคิดเจ้าของที่ฝังไว้แล้ว มาผุดขึ้นใหม่เด้ สิบอกให้เด้อ ลืมบ่เป็นเด้ พวกนั้นแปลกอยู่เด้ มันก็ขึ้นมาของมัน เฮาก็เข้าใจว่าเป็นจริงล่ะ มีเบิดนั่นแหละ หลายอย่างกว่านี้ ทางเพิ่นก็เว้าบ่เบิดดอก แล้วแต่มันสิผุดขึ้นมาให้เว้า <laughs> แต่ที่ไหนใดเนี่ยคือ รวมสรุปลงแล้วคือลมหายใจ กับจุดอารมณ์พอละ เอาอยู่หม่องนี้ เรียกว่าเอกัคคตาจิต เอกัคคตารมณ์ เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ บ่ต้องหวั่นไหวกับสิ่งใด แม้นสิเห็นภาพ เห็นรูปรสกลิ่นเสียงที่มันปรากฏขึ้น ที่เพิ่นว่าอุปจารสมาธิทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องทดสอบทดลองเฮาทั้งเบิดนั่นแหละ ถ้าเฮาบ่หวั่นไหว คือเฮาบ่ไหวออกไป เฮาบ่ไปคิดนำสิ่งที่ฮู้ที่เห็นที่ได้ยินที่ได้กลิ่น ที่ได้รสชาติหยังก็แล้วแต่ เอิ้นว่าจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ ส่ำนี้สุดแล้วเด้นั่น บ่ได้มีหยังมาก เฮ็ดเอาอยู่ส่ำนี้เด้อ ไผก็ดี ทำการทำงานก็เฮ็ดได้เด้อ อย่าเข้าใจว่าปฏิบัติธรรมนี่มันยาก อย่าเข้าใจว่าจะต้องมาเฮ็ดแต่อยู่วัด เฮ็ดได้มั่ง เฮ็ดบ่ได้มั่งเด้อ ทุกคนที่ทำมาหากินอยู่น่ะ ยังมีความห่วง ยังมีความอาลัยในลูกในผัวในเมีย ในทรัพย์สมบัติ หรือเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ซ่างนะ เฮ็ดได้แม้วันหนึ่งหนึ่งน่ะ 1 นาที 2 นาทีก็ซ่าง ที่โบราณเพิ่นเว้าไว้น่ะ จิตที่มันสงบดับลงแล้วน่ะ <coughs> แค่ช้างพับหูงูแลบลิ้นก็เป็นอานิสงส์มาก ถ้าจะเปรียบเทียบคำบอกพุทธเจ้าแบบเพียงแค่รัดข้อมือเดียว เนี่ย มันบ่แม่นธรรมดาเด้ แต่สงบนั่น บ่แม่นสงบแบบคิดเอาเด้ มันสงบอีหลีเด้ มันบึบลงอีหลีนี่นะ นั่นแหละ นี่ก็เป็นอานิสงส์มหาศาลแล้ว แต่ว่าเฮาก็จะเถียงเพิ่นในจังนั้นมันน้อยโพดเนาะ <laughs> มันรวมวัดลงแป๊บเดียวนี่มันธรรมดาเด้ เฮาหังว่ามันน้อยโพด เข้าข้างคนโพดนะเนาะ เถียงเพิ่นแหน่จักหน่อยเลย ที่จริงกว่ามันสิรวมสงบได้นั่น บางทีเฮาก็ว่าชั่วขณะ อาจสิเป็นชั่วโมงก็ได้เด้อ แต่ว่ามันเป็นชั่วขณะ จักว่าล่ะ นี่แหละที่เพิ่นว่าเพียงแค่รัดข้อมือเดียว ตั้งแต่เฮาก็มาเฮ็ดจังซี่ โอ้ย ก็น้อยโพด เพียงแค่เหยียดแขนออก คูแขนเข้าจังซี่ ที่จริงช่วงขณะที่เฮาลืมน่ะ มันถึงความสงบนั่นแหม เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็มีเด้อ นะ แต่ว่าเพิ่นนั่งว่าเพียงแค่ช้างพับหูงูแลบลิ้นมีอานิสงส์มากว่ะ มันนานอยู่เด้ที่จริงนั่นน่ะ แต่เฮาอยากว่าก็นั่นอีก เอาจัก 2 มื้อแน่นะ <laughs> เอาพอ